ใช้ iPhone 12 Pro Max อยู่ มีเหตุผลอะไรที่ไม่ซื้อ iPhone13 Pro Max คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมมดจาก Smodster ครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าคำเตือนสำหรับคลิปนี้นะครับ มดไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะครับ ต่อผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ เพราะว่าตัวมดเองนะครับก็ยังใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Apple อยู่นะ รวมทั้งนะครับก็ยังคอย support นะครับ iPhone 14 ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยครับ และเจตนาของคลิปนี้นะครับนั่นก็คือเพื่อที่จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่ใช้ iPhone 12 Pro Max อยู่ หรือใช้ iPhone รุ่นอื่นๆนะครับว่าจะเปลี่ยนไปใช้ iPhone 13 Pro Max ดีไหมนะครับหรือว่ารอ iPhone 14 ที่กำลังจะมา เพราะว่าตอนนี้นะครับก็มีข่าวหลุดข่าวลือของ iPhone 14 เริ่มหนาหูเข้ามาแล้วครับ โอเคครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องหน้าจอของเจ้า iPhone 13 Pro Max ครับ iPhone 13 Pro Max นะครับ มีหน้าจอขนาด 6.7 นิ้วนะครับ เป็นแบบ Super Retina XDR ซึ่งสามารถดันความสว่างสูงสุดนะครับ ในโหมดทั่วไปเนี่ยได้จนถึง 1,000 nit เลยครับ และที่สำคัญนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับยังรองรับอัตรา refresh rate นะครับ ระหว่าง 10 จนถึง 120 Hz ด้วยนะครับ และถ้าหน้าจอดีขนาดนี้นะครับ มีเหตุผลอะไรที่มดจะไม่ซื้อนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้ใช้งานแบบมดเนี่ยนะครับ ก็อาจจะข้ามตรงนี้ไปก็ได้นะครับสำหรับมดเองนะครับ หน้าจอที่เป็น 120 Hz เนี่ยนะครับมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าคนที่ใช้ดูคอนเทนต์เยอะๆนะครับ หรือคนที่เสพคอนเทนต์ที่มี refresh rate สูงๆเนี่ยก็ต้องมีความสำคัญแน่นอนครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องของความ smooth หน้าจอ มันจะ smooth อย่างเห็นได้ชัดไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันแตกต่างกันในระดับหนึ่งครับ แต่ตัวมดเองนะครับมดก็ไม่ได้ใช้แล้วก็จะรู้สึกแตกต่างอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ อาจจะด้วยวิธีการใช้งานนะครับ เพราะว่ามดเนี่ยไม่ได้scroll หน้าจอนะครับ หรือตัวมดเองไม่ได้เล่นเกมที่มี refresh rate สูงๆ ก็เลยไม่ได้เล็งเห็นว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดที่มันสำคัญอะไรครับ และหน้าจอที่มีความสว่างจนถึง 1,000 nit เนี่ยมันแตกต่างจากเจ้า iPhone 12 Pro Max มากไหม เจ้า iPhone 12 Pro Max นะครับมีความสว่างอยู่ที่ 800 nit ถ้าเราไม่ได้ออกไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ยนะครับใช้งานทั่วไปอยู่ภายในอาคารหรือภายในห้อง ก็แทบจะไม่ได้แตกต่างเลยครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องชิปเซ็ต A15 Bionic ครับ ก็ต้องบอกว่าสโลแกนชิปเซ็ตของทุกปีเลยนะครับ Apple ก็จะบอกว่าเร็วขึ้น แรงขึ้น ทรงพลังมากขึ้น แล้วก็ประหยัดพลังงานมากขึ้น แน่นอนครับใน iPhone 13 Pro Max เนี่ยนะครับก็สามารถทำได้อย่างที่ Apple เคลมไว้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเร็วขึ้นแรงขึ้นนะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการประหยัดพลังงานเนี่ย iPhone 13 Pro Max เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานมากๆเลยนะครับ ประหยัดแบตสุดๆ และรอบนี้นะครับก็ยังให้แบตที่มีความจุมากกว่าเดิมเข้ามาอีกนะครับ ก็เลยทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง คราวนี้นะครับถ้ามาพูดถึงเรื่องชิป A15 นะครับ A14 A13 A12 ที่ผ่านมาเนี่ย อยากจะบอกว่าการใช้งานทั่วไปนะครับมันแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยครับทุกคนมันเร็วอยู่แล้วมันแรงอยู่แล้วแล้วการใช้งานมันก็ได้ยาวนานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วความแรงเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจ หรือเป็นแรงจูงใจให้เราเปลี่ยนไปใช้ iPhone 13 Pro Max ครับและจุดนี้นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่อาจจะทำให้เราเปลี่ยนใจไปใช้เจ้า iPhone 13 Pro Max ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของกล้องถ่ายรูปครับรอบนี้นะครับมีการอัปเกรดครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนิ่งหรือการถ่ายวิดีโอครับ การถ่ายภาพนิ่งนะครับสามารถถ่ายแบบ macro ได้แล้วนะครับใน macro mode นะครับก็สามารถถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับจุดนี้นะครับใครที่ชอบถ่ายรูปแนว macro ก็อาจจะชอบนะครับแต่ตัวมดเองเนี่ยมดไม่ค่อยได้ถ่ายรูปแนวนี้เลยสำหรับใครนะครับที่มีการใช้งานด้านนี้เป็นหลักเจ้า iPhone 13 นะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเช่นกันครับอีกทั้งนะครับในตัวเลนส์ต่างๆของเจ้า iPhone 13 Pro Max เนี่ยนะครับก็มีการอัปเกรดให้รับแสงได้ดีขึ้นนะครับมีการเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับถ้าในเรื่องของภาพนิ่งเนี่ยตัวมดเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าอยากได้เลยนะครับเพราะว่าเจ้า iPhone 12 Pro Max เนี่ยก็ถ่ายรูปได้ดีอยู่แล้วและที่สำคัญนะครับตัวมดเองเนี่ยก่อนที่จะโพสต์รูปทุกครั้งนะครับเราก็จะผ่านการ process หรือเอาไปแต่งรูปทุกครั้งเพราะฉะนั้นนะครับการถ่ายรูปและจบหลังกล้องและโพสต์เนี่ยก็เลยไม่ใช่สิ่งที่มดทำเป็นประจำหรือเป็นพฤติกรรมของมดนั่นเองสำหรับใครที่ต้องการมือถือที่อยากถ่ายรูปปุ๊บแล้วโพสต์ได้เลยเจ้า iPhone 13 หรือ 13 Pro Max เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับและเรื่องวิดีโอล่ะมันสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะครับรอบนี้นะครับจัดเต็มมาใน Cinematic Mode นะครับบอกเลยนะครับว่าการถ่ายวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอถือว่าเป็นไฮไลท์ของการเปิดตัวเจ้า iPhone 13 Pro Max เลยก็ว่าได้ แต่ตัวมดเองก็ไม่ได้ใช้งานด้านนี้เลยนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับการถ่ายวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยถือว่าเป็นกิมมิคเอาไว้เล่นแบบสนุกๆได้แต่ถ้าเราจะเอามาใช้งานจริงจังก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับใครที่เป็นมืออาชีพนะครับหรือใครที่มีความสามารถก็จะนำตรงนี้นะครับไปประยุกต์ในการทำงานได้ถือว่ามีดีกว่าไม่มีนะครับทุกคนแต่ก็แอบน้อยใจนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์เนาะน่าจะมีการอัปเดตให้ชิปรุ่นก่อนๆบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับเจ้า iPhone 11 12 เนี่ย มดคิดว่าก็สามารถทำได้เหมือนกันแหละแต่เรื่องนี้ Apple ก็คงพยายามทำให้มันเป็นจุดเด่นของเจ้า iPhone 13 Pro Max นั่นเองอ๋อนอกจากนี้นะครับเจ้า iPhone 13 ก็ถ่ายได้ด้วยนะต่อมานะครับเป็นเรื่องที่เราจะไม่พูดเลยไม่ได้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการดีไซน์นะครับบอกเลยนะครับว่ารอบนี้เนี่ย มีความผิดหวังเล็กๆนะครับเพราะว่าเราก็รู้ดีนะครับว่าปกติแล้วเนี่ย Apple เนี่ย จะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์มากเท่าไหร่นะครับก็จะมีการปรับเล็กๆน้อยๆรอบนี้เนี่ยนะครับนอกจากโมดูลกล้องที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีการปรับการวางตำแหน่งกล้องใน iPhone 13 นะครับนอกจากนั้นนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเลยครับด้านหน้านะครับมีรอยบากที่เล็กลง เล็กลงก็แบบเล็กลงนิดเดียวครับทุกคน มันไม่ได้รู้สึกแตกต่างมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็สีใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับสี Sierra Blue ก็ต้องบอกว่าสวยมากครับ แต่ว่าตัวมดเองเนี่ยมดชอบใช้มือถือที่เป็นแบบสีทองครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยไม่ได้แบบอยู่ในจุดสนใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบ iPhone รุ่นใหม่สีใหม่เนี่ย Sierra Blue คือสีที่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเลยครับ ในยุคที่เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ รายได้ก็แบบนี้นะครับ ของทุกอย่างแพงขึ้นแต่เงินเดือนไม่ขึ้นเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการเทรดครับ เทรดในที่นี้นะครับก็คือการขายเครื่องเก่าเพื่อเปลี่ยนไปใช้เครื่องใหม่นั่นเอง เจ้า iPhone 12 Pro Max ที่ใช้อยู่นะครับของมดเนี่ยราคา 43,900 บาทนะครับในรุ่น 256 กิก ซึ่งปัจจุบันนะครับถ้าขายมือ2เนี่ยขายได้ประมาณ 30,000 บาท เจ้า iPhone13 Pro Max นะครับในความจุเดียวกันเนี่ยนะครับอยู่ที่ราคา 46,900 บาท เพราะฉะนั้นมดเนี่ยจะต้องเพิ่มเงินประมาณ 16,900 บาท เพื่อเปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่ คราวนี้นะครับเงินปริมาณนี้ก็ถือว่ามากพอสมควรนะครับ เราก็เลยคิดว่าสิ่งที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับกับสิ่งที่เราได้รับกลับมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คุ้มค่ากันนะครับ อันนี้เฉพาะตัวมดเองนะครับ มดก็เลยตัดสินใจที่ไม่เปลี่ยนไปใช้ครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าเสียใจมากๆเลย อยากให้มี Type C ได้แล้วนะครับทุกคน เพราะว่าพอร์ตแบบ Type C เนี่ยมันสะดวกสบายมากนะครับ พอเราใช้ iPad Pro เราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนมาใช้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหตุผลนะครับว่าทำไม Apple เนี่ยถึงไม่ยอมเปลี่ยนมาใช้พอร์ต Type C นะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีสิ่งเล็กๆ น้อยๆนะครับที่เจ้า iPhone13 Pro Max มันดีกว่า iPhone 12 Pro Max นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงดีขึ้น 5G ดีขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าโดยรวมแล้วเจ้า iPhone13 Pro Max นะครับก็ยังดีกว่า iPhone 12 Pro Max ในทุกๆ ด้านเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีเหตุนะครับหรือปัจจัยที่ทำให้มดเปลี่ยน เพราะว่าจุดที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่มดไม่ได้ใช้แค่นั้นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังคิดว่าเอ้ยเปลี่ยนดีไหม ถ้าเป็นคนที่ใช้ iPhone รุ่นที่เป็นแบบiPhone X iPhone XS อะไรก่อนหน้านี้นะครับ ที่คิดว่าเออกล้องมันไม่ได้แบบไม่ไหวแล้วนะครับ อยากจะเปลี่ยนก็แนะนำให้เปลี่ยนได้เลยครับ แต่สำหรับใครที่ใช้ iPhone 12 Pro Max อยู่นะครับ แล้วก็มีเหตุผลเดียวกันที่คล้ายๆกับมดนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ เพราะถือว่าเป็นการเซฟแล้วก็ประหยัดเงินไปในตัวครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องของมดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้มดทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ